จะกระโดดหายไหม คิดตะปาด โอ้ยบ่เห็นล่ะ เอฟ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 แม่นแม่นบ่ล่ะ อย่าเต้นเด้อ มันคือมืดแต่ละฮือ ยังมีชีวิตอยู่ไหม โอ้ย ก็เลยวินหัวนำ นี่ คือบ่ <laughs> ไฮ ไฮ สวัสดีค่ะ พี่น้องเคยเห็นบ่เขียดเนี่ย ที่บ้านหนูเรียกว่าเขียดตะปาดเนาะ เขียดขายาว ตัวเป็นๆเลยเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> น่ารักจัง <laughs> เฮ้ย อยากเล่นน้ำสงกรานต์นั่นนี่เนาะเบิ่งทรง อยากเล่นน้ำใช่ไหม ตัวเล็ก อู้อู้ อู้กระโดดทำไม จุ๊ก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  เออสวัสดีค่ะ คุณเจ้าเจ้าบ้านทุกท่าน สบายดีสวัสดีค่ะ หนูเห็นเขาเต้นมาเนาะ ตอนแรกจะเป็นตัวออกชมพูนะคะ แต่พอพอจับมาใช่ไหมคะ ก็เปลี่ยนเป็นสีแบบนี้เลยจ้ะ ก็เปลี่ยนเป็นสีแบบนี้เนาะ <laughs> เออหันไปทางไหนก็หันไปด้วยเนาะอันนะหันซ้ายหันขวาหน่อยอะตือตือตือตาโตมากเลยค่ะ บ้านที่บ้านหนูจะเรียกว่า เขียดขายาว เขียดตะปาดขายาวยาวอืออือเหมือนอือเขาจะทำนี่นี่นี่เด้อหนูหนูจะทำให้ดูนะคะ เหมือนอะไรนะ <laughs> อย่าเต้นหนีเด้ออุ๊บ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 เอามา หันมาทางนี้หน่อยอ่าเหมือนนะ เหมือนสัตว์ประหลาดเหมือน เหมือนเอเลี่ยนไหมตาโตๆนะคะเงียบเงียบเงียบจึ๊กจึ๊กจึ๊กอย่าอย่า อย่าทำค่อยเลย อย่าทำค่อยเลย อืม โอ้ มือสวยมากเลยนะคะ มือเขาเวลาจับจะแบบเหนียวนะคะ เหนียวมากนะคะ เดี๋ยวไปเนาะ เดี๋ยวจังปล่อยเนาะอันแน่อันแน่แอบมองอีกเออไปทำไมฮะอบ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 อืมอืมอืมโอ้มือมือเธอสวยนะคะ มือเธอสวยมากเลย ตาก็ใหญ่ใหญ่เนาะ <laughs> เดี๋ยวฉันจะปล่อยเธอไปนะ ลายตาเนาะลายตาน้ำผู้จับนี่ เอ้า คือบ่เต้นไปหั่น อย่าว่าข้อยทารุณสัตว์เด้อ แงวอึ๊บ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 จะหล่นแล้วจะหล่นแล้วอู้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 มีการกลัวด้วยนะคะ เพิ่นย้านหล่นเนาะโอ้ยเนาะพี่น้องเคยเห็นบ่นี่เขียน เขียดตะโปเนาะ เขียดตะปาดนะคะ ภาษาไทยเอิ้นเขียดหยังบ่ฮู้เนาะ ภาษาไทยก็น่าจะเป็นเขียดขายาวบ่ อยากเล่นน้ำใช่ไหมล่ะ อยากเล่นน้ำแม่นบ่นี่ หือ อบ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 ไม่ใช่ใช่ไหมบ่แม่นอบอบเลยเนาะ อันจักฮ้องแนวใดบุนี่ อันนี้ไม่ใช่อบอบนะคะ <laughs> โอ้ยบ่เต็มก็บ่บ่พอละข้อยนี่ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ตอนแรกหันเป็นสีส้มๆเนาะ พอแต่จับมาเนาะก็เปลี่ยนเป็นสีนี้คือโอ้ว้าพุ่นน่ะ พี่น้อง เบิ่งท่าเพิ่น อันนี้นั่งอยู่ในนั่งอยู่ในมือหนูเด้อเด้อท่านั่งของของหล่อนนะสวยมาก <laughs> โอ้ย ซ้าย ขวา ซ้าย ซ้ายขวา ซ้ายขวา อาหันไปนำเฮ็ดหยังอะ หันไปนำข้อยเฮ็ดหยัง ฮึ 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 อึ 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 <laughs> โอ้ สวัสดีค่ะ พี่ พี่หยังเนาะ พี่ หนูอ่านบ่ออกขอโทษหลายๆเด้อจ้ะ กล้าจับจ้ะ เพราะว่าน้องเพิ่นก็บ่ได้ บ่ได้น่า ไม่ได้น่ากลัวนะคะ เพิ่นก็เป็นตาฮักเนาะ ก็น่ารักนะคะ นี่ เขียดขายาว บ้านหนูเรียกเขียดตะปาดนะคะ มือเขาเวลาจะจะเป็นเหนียวๆนะคะ เออ น่ารักจะตายค่ะ เบิ่งใกล้ๆแน่ หนูก็แปลกใจว่าคือบ่กระโดดหนีนะ แอบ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  มีสองตัวนะคะ จะมีอีกตัวหนึ่งตัวใหญ่ใหญ่ค่ะ อันนี้จักมาได้ไสอันนี้ อยู่กับกระโดดมาเนาะ น่ารักนะคะ วางตาโตๆ มือยาวๆ นี่ เบิ่งพุ่นนะ <laughs> เออ ถ้าหนูจะเอาไป จะกระโดดหนีไหมอะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกตัวหนึ่งเนาะ โอ้ อย่ากระโดดเด้อ อย่ากระโดดเด้อ โอ้ แดดเด้อบัดนี้พี่น้อง นี่จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ โอ้ คือมืดแท้ เอ้า หายไปไสล่ะ โอ้ เพิ่นบ่อยู่แล้วบ่ เพิ่นไปไส โอ้ย ไปแล้วพี่น้องเอ้ย เสียดายเด้ อีกตัวหนีไปแล้ว จักไปไส อืม <laughs> เดี๋ยวฉันก็จะปล่อยเธอไป ซ้ายหน่อยขวาหน่อย เป็นจั่งใด โอ้โอ้โอ้ โทรศัพท์ข้อยก็โดย พี่น้อง คือเป็นจั่งซั้น แอบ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  อุ้ยน่ารักจะตาย เพิ่นคือว่าเป็นตาย้าน บ่เป็นตาย้านดอกเนาะ เป็นตาแพงคือหยังนี่ อืม อือฮึ ว้าย นี่ ทำตามีปิบ ปิบปิบอืม <laughs> แม่ได้ยินเสียงจิ้งจก อยากกินจิ้งจกบ่ ฮึบฮึบฮึบ อืออือ อือ คือหันหนีเถอะล่ะฮึ เอา ตัวก็จะประมาณนี้นะคะ เบิ่งแหน่พี่น้อง อืมน่ารักเทียว จับนี่สิบ่กระโดดไปแล้วบ่นี่ฮึ ฮึ อึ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  สิบ่กระโดดไปบ่นี่ สิบ่กระโดดหนีข่อยบ่นาง ตึงตึงตึง หุยหุย หุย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 น่ารักเชียว หุยหุยหุยเอ้า คือบ่ย้านคนเนาะ ฮะ ฮะ ตึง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  คือบ่ย้าน กลัวไหมเนี่ย ไม่กลัวฉันกินเธอเหรอ จะเอาไปย่างแซ่บๆเลยนะ อุ้ยไปแล้ว พี่น้องไปแล้วพูน